แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับผู้สูงอายุนะคะในส่วนของเงินทำศพผู้สูงอายุพม.แจ้งแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือว่าเป็น สามพัน หรือ สามหมื่น นะคะ ย้ำต้องเป็นไปตามเกณฑ์เท่านั้นถึงจะได้รับเงินนะคะทีนี้คลิปนี้เราก็จะมาย้ำเตือนว่าสรุปแล้วได้ สามพัน หรือ สามหมื่น ตามที่ข่าวกำลังระบาดอยู่ในโซเชียลมีเดียนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดจากนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งอัปเดตว่าขณะนี้มีการแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียเนื้อหาเกี่ยวกับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพผู้สูงอายุนะคะตามประเพณีที่มีฐานะยากจนเงินทำศพผู้สูงอายุรายละ สามหมื่น บาทนั้นไม่เป็นความจริงนะคะโดยนางสาวรัชดาได้แจ้งว่าการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีหรือเงินทำศพผู้สูงอายุรัฐบาลโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะช่วยเหลือเงินในการจัดการศพผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาทนะคะตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในจะในการจัดทำศพตามประเพณีซึ่งดังนี้ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ ผู้เสียชีวิตที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะมีสัญชาติไทย หรือผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดโบสถ์นะคะและสำหรับการยื่นขอเงินทำศพผู้สูงอายุนะคะครอบครัวผู้เสียอายุหรือญาติผู้รับผิดชอบการจัดการศพ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุที่มีชื่ออยู่ในทะเบียน บ้านนะคะภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่มี นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรพร้อมกับเอกสารสำคัญเช่นใบมรณบัตรของผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรองบัตรประจำตัวประชาชนสมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอนะคะ เพื่อรับการโอนเงินกรณีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขตส่วนจังหวัดอื่นๆที่ยื่นคำขอในท้องที่เช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะที่ว่าการอำเภอสำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะคะอัปเดตข่าวผู้สูงอายุนะคะ เงินทำศพผู้สูงอายุพม.แจ้งชัดแล้วรับรายละ สามพัน บาทไม่ใช่ สามหมื่น บาทตามที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะ ย้ำนะคะ ผู้ที่จะได้รับเงิน สามพัน บาท จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนะคะ